สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้ เราก็ยังอยู่ในอีเวนต์ Xmas สองพันยี่สิบสาม Turbo Round สอง กันอยู่เช่นเดิมนะฮะ แต่ว่าในรอบนี้เป็นรอบแรกนะฮะ ราวหนึ่งนะฮะของอีเวนต์ราวสองนะฮะ ซึ่ง คู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่สามนะฮะ คู่สุดท้ายของรอบนี้นะครับ ซึ่งเราอยู่กับคุณอัลวินเทนะฮะ เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินนะฮะ หรือที่เรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนั่นแหละ นะครับผม ซึ่งคู่ต่อสู้ของเขานะเป็นโซเวียตสีส้มนะครับ คุณเดอะนาโปดารอกนะฮะ นี่เดอะเนเนโปดารอกเดโปดารอก อ่า นั่นแหละ อ่านอ่านค่อนข้างยากนะ ไม่รู้ภาษาอะไรนะ อ่ะ รู้แต่ว่าเป็นโซเวียตสีส้มที่ฝั่งซ้ายล่างนี้นะครับ อย่างที่บอกไป โอเค เปิดด้วยหนึ่ง barracks ตามด้วยอ่า Oil Refinery นะฮะ อ่าหนึ่ง barrack ก็แสดงว่าอาจจะเล่นเกมยาวสักหน่อยนะ แต่ว่าถ้าคุณเปิด double barrack แบบเกมก่อนหน้านี้เนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยนะว่า อ่า คุณสามารถที่จะส่งทหารเกณฑ์ไป harassment ไปก่อกวนในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะ อืม คือถ้าใช้ดีๆอ่ะ เอ่อ บ่อน้ำมันแตกได้เลยนะ อ่า แต่เราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าฝั่งสีส้มตานี้เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ โดโจ้คอนะฮะ แวบมาทางนี้เลยนะครับ อ่า ยังไม่คืบหน้านะครับ รอทหารขึ้นมาคุ้มกันก่อนนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ บ่อน้ำมันฝั่งสีส้มก็ยึดแล้วเช่นกันนะฮะ อยู่ในแมป Battle Base Beta เช่นเดิมนะฮะ เหมือนกับเกมก่อนหน้านั้นเลยแล้ว มันเกมก่อนหน้านี้ เออ อ่า แต่ก็มาดูนะครับว่าคู่นี้ใครจะได้เข้ารอบนะฮะ หมายถึงรอบต่อไปนะ อืม นั่นแหละครับ อ่า ตรงนี้แต่ว่าเป็นฝั่งสีน้ำเงินที่เข้าตึกไปได้แล้วนะ ตรงนี้ Instant Dojo กลางเลยครับผม โรงฝึกนะฮะ โรงฝึกสำเร็จรูปนะฮะ เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> Instant ไงกึ่งสำเร็จรูปนะ ถ้าแปลแบบ อย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง Imperial Warrior โอ้ไม่ใช่นะ เป็น Tank Buster นะผม อ่า เอาวินเทเหมือนว่ารู้นะครับว่าตัวเองเล่นสู้กับโซเวียตก็เลยจะต้องสร้างอาวุธ ต่อต้านยานเกราะ แต่ฝั่งสีส้มเขายังไม่ได้ขึ้นยานเกราะ ยังไม่ได้ขึ้นโรงรถแต่มาขยายฐานตรงแบบทุยลิ้นพันกัน มาขยายฐานณตรงนี้ก่อนนะฮะ เห็นได้เพราะว่ามีแมลงปอนะ อ่า โอเค แต่ว่า เอ้ย super reactor มาแล้ว จังหวะนี้เอาจริงๆนี่ เอ็ม ซี วี ต้องมานะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม ซี วี อ่า โรงรถนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ มือมากลางฐานตรงนี้ปั๊บ แมลงปอก็ถูกขังอยู่ข้างใน เออ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวมันก็ออกมาเองแหละ อ่า ตรงนี้ว่าไงฮะ มีเทงุบินมาแล้วนะครับ ยิงรถเก็บแร่ก่อนเลยนะ มา harassment แล้วก็ตู้มไปนะครับ ไม่เปิดเกราะด้วยนะ ฝั่งสีส้มทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อือหือ เสียรถเก็บแร่ไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสาหัสนะฮะ อ่า คือรถเก็บแร่คันหนึ่งนี่มัน มันไม่ได้เหมือนเกมภาคสองไงที่แบบปั๊มออกมาเยอะๆเพื่อไปเก็บแร่เป็นบ่อนะฮะ เออ แต่นี่มันกิน มัน มันเก็บแบบเป็น node ต่อ node นะฮะ นี่ เหมือนเก็บบ่อแก๊สของ StarCraft สองนะ เออ นั่นแหละครับ อ่า โรงรถโอ้มาช้าไปนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินตัดสินใจที่จะบุกขึ้นมาอย่าง รุนแรง นะก็มีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ Tank Buster snipe ไปที่ตัว barrack เลยนะครับ แล้วตรงนี้เป็นโอ้เป็น Flak Trooper โอ้โหเรียบร้อยครับ ออกมาเจอเทงูยิงเสียฮะ ลักษณะนี้อ่ะยังไงครับมาปล่อยลงตรงนี้แล้วคุณไม่ไปยิงโรงรถเหรอครับ คุณยิงรถเก็บแร่โอ้ตาย อืมแต่ก็ได้อยู่นะโอเคกลับเข้านะฮะเรียบร้อยครับ ตรงนี้แมงมุมออกมาก่อนเลยนะครับ มา stun ตัวเทงูไว้นะฮะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่สนใจโรงรถนะครับแวะมาปล่อยทหารตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะยิงรถเก็บแร่นะฮะ แล้วคุณก็ไม่เปิดเกราะมีแต่จะวิ่งไปเหยียบโอ้โหมันไม่ทันนะจังหวะนี้ ยิงโรงไฟฟ้าต่อเลยนะฮะแต่ว่าโรงไฟฟ้าใหญ่นี่อย่าเพิ่งไปยิงนะมันอันตรายนะครับ อืส่วนตรงนี้เอายังไงครับ โอ้โหโดนดูดนะฮะเทงู จังหวะนี้อ่าตรงนี้มี Hammer ลงมา แล้วก็มี Tank Buster กำลังยิงโรงเก็บแร่อย่างสบายใจนะครับ Hammer จะมาทันไหมฮะ มาทันอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องเหยียบนะฮะจังหวะนี้ แล้วมันเหยียบไม่ได้เรียบร้อยครับ อือหือโอ้โห Sudden Transport ยังอุตส่าห์แปลงร่างเป็น Hammer อยู่นะฮะจังหวะเมื่อกี้ เอามายิงโรงไฟฟ้าใหญ่ต่อเลยนะฮะอ่ามี Hammer ออกมาอีกคันนึง แล้วยังไงนะครับ ตรงนี้เอาบึ้มไปแล้วนะฮะเทงงูโอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านไหนดูซิฐานฝั่งสีน้ำเงินอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โรงรถอยู่ตรงนี้แล้วโรงทหารน่าจะน่าจะไม่สร้างทหารแล้วนะอ๋อนี่ไงอยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่ มีหนึ่งโรงอยู่นะโอเคก็ดี ตรงนี้โอ้โหยิงต่อเลยนะครับ แต่ว่าถ้าบึ้มมาเนี่ยผมว่า Tank Buster แตกหมดนะแล้วก็ยานขนส่งก็น่าจะแตกด้วยเอ้าตัวอะไรครับ แมงมุมนะฮะเข้ามาฉกไปได้หนึ่งคนฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่กดซ่อมเพิ่งจะกดซ่อมจริงๆไม่ต้องซ่อมนะครับ ขายทิ้งเลยฮะจังหวะนี้เรียบร้อยครับ แตกหมดนะฮะอือหือ เออน่าเสียดายจริงๆขายเอาเงินคืนน่ะจะดีกว่านะ เออ คือดีกว่าปล่อยให้มันถูกทำลายอ่ะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรนะฝั่งสีส้มก็ยังมี เอ็ม ซี วี อยู่นะมีโรงรถแต่ เดี๋ยวนะ เงินเหลือเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่าแล้วเขากดสร้างอะไรอ่ะ ฝั่งสีส้มสร้างอะไรครับอ๋อกดสร้างรถเก็บแร่โอ้โห ยังมีความพยายามนะ คือสภาพยับเยินมากนะตอนนี้เอาจริงๆนี่เป็นผมผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะ มันไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วนะไม่เหลืออะไรให้เล่นคืออยู่ไปก็แพ้เหมือนแบบอยู่รอความตายเฉยๆนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งเสียงมันก็บอกเอาชิวๆเลยนะฮะจังหวะนี้ปั๊ม วี เอ็กซ์ ออกมาเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ห้าตัวแล้วก็ใช้ Point Defense Drone ฮะมีเทงูคุ้มกันอยู่ด้วยลำหนึ่งนะโอเคบินออกจากฐานแล้วนะฮะ อืม ตรงนี้ยังไงเทงูเอายังอยู่ อ่ะยังกดสร้างโรงไฟฟ้ามาอีกนะเปิดเทคนะ <laughs> เออจะว่าไปก็ต้องก็ เปิดเทคจริงๆนะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยนะต้อง พัฒนาเทคใหม่นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ วี เอ็กซ์ เอามายิงบ่อน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็บึ้มไปนะ อืม Splash Damage ของบ่อน้ำมันนี่มันโดนแค่ unit ภาคพื้นดินนะ สิ่งก่อสร้างภาคพื้นดินก็ด้วยนะอ่าต้องพูดให้ชัดเจนนะเดี๋ยวมีคนมา งอแงนะฮะ <laughs> ว่าพูดไม่ครบอะไรประมาณนี้อ่ะ ฝั่งสีส้มสร้างอะไรออกมาครับตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วครับเพราะว่าลงรถไปแล้วครับเรียบร้อย ไม่เหลือนะฮะยอมแพ้นะครับยอมแพ้ด้วยการขายสิ่งก่อสร้าง <laughs> โอ้โห เจอไปขนาดนี้ เรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะที่มาลงแข่งขันนะแต่ว่าคุณอัลวินเทเนี่ยเขาอยู่ใน รายการแข่งขันมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะที่เขาจะได้รับชัยชนะนะครับผม โอ้ดูจากจำนวน unit ก็รู้นะฮะอ่า เคสิ่งก่อสร้างไหนดูซิแวบแบบนี้เลยนะฮะทรัพยากรฝั่งสีน้ำเงินยังไงก็นำโด่งอยู่อยู่แล้วทุยอยู่แล้วนะฮะ เดาได้ไม่ยากนะฮะนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาชนะนะครับผมอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ